We're driving down the boulevard.
สวัสดีค่ะ เมษานะคะ เราก็เป็นวัยแตะเลขสามกันแล้วนะคะ พอดีว่าเมย์มีซีรีส์ซึ่งจะต้องรับบทที่ค่อนข้างเด็กมาก แล้วเราก็กลัวว่าเราจะดูไม่เด็กแล้ว เมย์กังวลใจเรื่องร่องแก้ม ซึ่งคุณหมอก็ให้คำแนะนำบอกว่าร่องแก้มประมาณนี้แค่ทำ HIFU ยกขึ้นก็เห็นผลแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่สบายใจก็เอาฟิลเลอร์เพิ่มไปได้เป็นสอง step เลย ตามไปดูกันเลยค่ะ คุณหมอก็เน้นยกร่องแก้มให้เป็นพิเศษ step ต่อไปเราจะมาฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มกัน เมย์ฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มข้างซ้ายไปแล้วนี่เลย ทำเสร็จแล้วนะคะ ไม่เจ็บเลย ที่สำคัญคือรู้สึกว่าหน้าเราอะค่ะ มัน fresh ขึ้นทันทีมาก ตรงนี้มันจะเต็มขึ้นค่ะ คือตอนนี้เมย์จะยังมีความตึงๆยาชาเล็กๆอยู่นิดนึง จะมีแผลจุดเล็กๆแค่ข้างละจุดแค่นี้ค่ะ พรุ่งนี้ก็ใช้ชีวิตได้ปกติแล้วค่ะ